สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาดู ขั้นตอนการทำบ้านดิน 5 เมตรคูณ5 เมตรนะฮะ หลังคามุมจากเทคานคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมด้วยเทพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กเพื่อเพิ่มความมั่นคงแข็งแรง แล้วก็ สามารถรองรับผนังดิน ที่เราจะก่อสูงประมาณ2 เมตร 60 หรือ2 เมตร 70 ได้นะฮะ
อย่างนี้ฮะฟังห้าอย่าซ้ำ
โอเค นี้เราก็เทเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ วันนี้เทเสร็จเรียบร้อยแล้ว พื้นที่ 25 ตารางเมตรนะครับ นี่เป็นปูนที่เทใหม่วันนี้นะฮะ เพิ่งเทเสร็จ นี่จะเป็นบรรยากาศบ้านสวนนะครับ ยังไงเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเกิดมีการก่อดินวันไหนผมจะมาอัดคลิปเพื่อ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะว่าการก่อ ผนังดินโดยที่เราไม่ต้องตั้งเสา ทำยังไงนะฮะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ